จะเป็นยังไงแล้วก็ว่ามี dungeon สุดโกงอยู่ใน
แป๊บนึงอย่าเพิ่ง
Minecraft และก็จบ Ender Dragon ภายในการเล่นแค่วันเดียว
ไป
เออเออไอ้เหี้ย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 กูลงมา
เฮ้ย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 
กูไม่น่าจะเป็นเอาชีวิตรอดนะ ตัดไม้ไปก่อน
ทำไมอ่ะ
แล้วแพ็กไหลเป็ดบอกกูส
บอิก ลุงฆ่ามันฆ่ามันไม่บอกก็ฆ่าแม่งเลย
อ่ มันบอกไม่ได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะบอกผ่านสิ่งนี้แล้วกัน
บอก
เอาอันไหนดี
บอกแล้ว
เฮ้ยอย่าพึ่ง
บอกดิ อะไรท่านผู้ชมระวังรอยเป็ดมันไปตัดไม้กันดีกว่า
โอเคมาทุกคนอย่าเพิ่งทำอะไรไม่งั้นคุณจะแดก
ว้าว
เฮ้ย
What
นี่คือแต่ละแบบ นี่คือสิ่งที่ผมลง
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะแล้วต้องให้อะไรเนี่ย What
อ๋อถ้าแพ็กดันเจียนโกงไง
อ๋อ ไอ้เหี้ยอะไรจะกลับยังไง
ไอ้พาไปกลับไปที่เดิม
แล้วกูจะกลับยังไง
เฮ้ยไม่ต้องละ
ไม่ต้องแล้ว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 
ไอ้เหี้ยจมน้ำตายไม่ได้ด้วย ไอ้เหี้ยไม่
กูมาต้องดูของในกล่องก่อน
โอ้โอ้โอ้
ไอ้เป็ดเอาปีกมา
โอ้ ทุบแม่งเลย จะได้ไม่ต้องมีแมวอีก
นี่ไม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 ่ อย่าวิ่ง เจอกันคือนี่ในเนี้ย OP มากโคตร
ออก
ดันเจียน
OP
เดี๋ยวกูเอาเองออก
บอกเลย ขอมั่ง ขอนิดนึง
ไม่เอามึงได้ไปแล้วอ่ะแล้วปีกกางเกงอ่ะ
น่าจะให้ แป๊บหนึ่งเชิญครูหน่อย
มีความพยายามสูง
ใช่
ไม่ โอ้อะไรวะ กูจะว่ากูจะเอาซะหน่อย
เอ้าผมเปิดของไม่ได้
กูยังไม่ได้ของเลยนะเฮ้ยเฮ้ย netherite ด้วย แย่ netherite จะด้วยเอา
อยู่มันก็
เอ้ยเอาพิตันไปด้วยเอาพิตัน
โอ้โห
เอาพิตันไปด้วยเข้าเอาพิตันไปด้วยนะ
เอาเพชรกัน
อ้าวทำไมผมค้างเฮ้ยฮัลโหล
<laughs> ไม่รู้ด้วยนะ
ทำไมผมเปิดกล่องไม่ได้
ฆ่าแม่งเลยดิไหมเนี่ย เฮ้ยเอาพิตันไปด้วยเป็ดถ้ามีพีเอกันนะเอาชิบหาย พี่หมาเอา
เอาเข้าใหม่
โอ
เพชรไปด้วย
้
ขุดเพชรไปด้วยพี่หมาขุดเพชรไปด้วยไป
อันนี้ยัง
เฮ้ยวินพี่ให้อันนี้
อันนี้ยังไม่พออันนี้ยังไม่พออันนี้ยังไม่พอดี
อันนี้ไปไม่ต้องเสร็จเดี๋ยวเราไปหากันเอง
ไม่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 มันอยู่ใกล้มันอยู่ใกล้มันอยู่ใกล้ดูนี่
ขโมย ขโมย ขโมย
แล้วมึงดิเตรียมของกันดี
มานี่
ขโมย แล้วยงก็มีโจรใจบ้ากำลังขโมยเพชร
นี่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 
แล้วนั่น เอซิตี้ ไป วิน
อะไร Entity เหรอ
เออ
แล้วท่านผู้ชมครับคลิปนี้อาจจะแป้งหน่อยนะครับเพราะเรามาเล่นส้นตีนอะไรกันไม่รู้เพราะเราก็ไม่ได้นัดกันมา
ไอ้เป็ดมึงขโมยของ
Holy shit
หมดเลยอ่ะมันไม่เหลือให้พวกเราเลยเว้ย
เอ้าผมเอาแค่นี้นะ
อุ้ยพี่มาร์คผมมีเพชร35บวก 64ได้เท่าไหร่วะ35บวก64
ดาว ดาว
โอ้เฟดแม่งขโมย ไมโด
พี่หมาพวกมี
โอ้โห
ไอ้เหี้ย shulker ไอ้สัตว์ warp ด้วย
อย่าเพิ่ง
แล้วมึง เดินตัดหน้ากูทำเพื่อ
ทำมะเขือหอกอะไร เดี๋ยวไม่รอกันเลยเหรอ
ใช่
รอทำไมอ่ะ
พี่มาร์คพวกพี่มาร์คไปห้าของเลยนะเดี๋ยวผมรู้ตึกนี้เดี๋ยวผมรู้ตึกนี้ทั้งตึกเลย
มันอยู่ข้างบนเหรอเป็ด
ข้างล่าง
อยากได้ shulker box ว่ะไปฆ่า shulker ดีกว่า
อยู่ข้างล่างอะไรนี้
Hello guys welcome to Shulker Box เรียบร้อยแตกหนึ่ง อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนก็ไม่รู้
ออกดิออกดิออกเออออกดิ ออกสิอย่าเปรียบ
วางให้หน่อย
ข้อดีท่านผู้ชมครับข้อดีของ
กูทำไมล่ะ เอามันไม่มีกล่องเหรอ
ท่านผู้ชมครับข้อดีของ End City หลังนี้คือเราสามารถลุกขโมยกำแพงมันได้เลยเพราะกำแพงมันเป็นเพชรนะครับท่านผู้ชมจำไว้
มันไม่มีกล่องเป็ด
อย่าไปทำตาม
อ้าว
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ไปอีกที่นึงดีกว่า
โอ้ว้าวขึ้นไม่ได้
แม่ทีพีไปจุดที่มันมีไม้มีเกาะอะไรก่อนเดี๋ยวเราหากันเอง
แป๊บนึง แป๊บนึงตอนนี้ผมบัก
ตอนนี้กูมี pickaxe ความคม X อะ
ความคม ฮะ
ใช่ความคม X
คือตอนนี้กูไม่สนอะไรทั้งนั้นขโมยอย่างเดียว เพชรใต้น้ำเอามาเดี๋ยวนี้
แล้วดิเป็ด
แย่
สัก
เสียมาได้
สักครู่
เพชรโคตรเยอะเลยครับผม เร็วเข้าเจ้าหนูน้อยเอา
ไล่ไปดีกว่า เออ
อ้า อ้าอ้าอ้าเป็ดเป็ด
เออเออทำไมเจ็บอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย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 พี่มา เฮ้ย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 มันมีกระทิง
ตายก็ไม่ตกไปเนี่ย
อ๋อเหี้ยเออกูเข้ามาอยู่ในหินเฉยเลย
ตายข้อไม่ตกไปเนี่ยเซิร์ฟเนี่ย
ตก ก็มันโอบีขนาดนี้จะให้ตาย
ปรับของไม่ตกดีแล้วมึงอยู่ไหนเนี่ย
ไอ้เหี้ยเออพวกเราอยู่ไหนเนี่ยพวกเราอยู่ไหนวะเนี่ย
น้องต้องขุดขึ้นไปข้างบนนะผมก็นึกว่าแบบ
อยู่ว่านะท่านผู้ชมครับตอนนี้เกิดความชีพหายขึ้นแล้ว
พี่มา
นะครับท่านผู้ชมตอนนี้พวกเราก็ชิปหาไม่เจอมันที่เรียบร้อยแล้วกูอันนั้นแล้วกูนั้นก็เน็ตหลุด เอ๊ะไป
หมาย
เอาไม่ได้หลุดเหรอ
ผม
ว้าว
ปิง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 
ก็ด้วย
วัด
โอ้ยเซิร์ฟโอ้โหเซิร์ฟโอ้โห
อัน
เซิร์ฟอะไรวะเนี่ย
เย็ดเค โอ้โหสองอันมึงดูข้างล่างดิ
บ้าน่ะเป็นไปไม่ได้
ฮะ ผมไม่ได้ตั้งใจจะเกิดตรงนี้ผมตั้งใจแค่จะให้ไบโอมมันเกิดตรงไบโอมนี้แต่
เย็ดเคไทเดน
โอ้
What in the world?
What the fuck is this world? ได้เวลาคราฟของแล้วจ้า
โอ้โหเย็ดเค
โอ้ my โอ้ยเหี้ยที่คุณ crafting table กูหายไปในอากาศ เซิร์ฟอะ
เซิร์ฟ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 อ๋อเซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟ
ไอเหี้ย <laughs>
เซิร์ฟเซิร์ฟไอ้เหี้ยเซิร์ฟ
และด้วยความ ping ของเซิร์ฟนั้นก็ทำให้เรานั้นสามารถและทำให้เรานั้นแหลกแดกกันแทบทุกคนเลย
เอ้า ต้อง sorry ด้วย เพราะมันเป็นแค่เซิร์ฟเดียวที่ผมสามารถอยู่รอดได้
โอ้ดีมากเลยเพื่อน ไม่ทำไม่เพื่อพวกกูเลยนะ ดีจริงๆไอ้เหี้ยนี่
อ้าว
เป็นไงมีชุดเกราะเพชรใส่แล้วกู สบายทั้งชีวิตแล้วตอนนี้เพชรโคตรเยอะกูบอกเลย แล้วกูจะเก็บไว้ที่ตัวเองด้วยอยากได้ไปขุดอยากได้ไปหากันเอาเอง
เจอ spawn blaze
อ่ะฮะ
เอาเก็บมาด้วยตีมาด้วยตีมาด้วย
ผมไม่มี
เราจะไปจบมังกรด้วยปลั๊กอินนี้
อ่ะ
ไอ้พี่อินดาต้าแพ็ก
อุ้ยเฮียใต้น้ำเต็มเลย
ผมกำลังหา
ตัดเท้าหน่อยเป็ด
ไม่เอายานี่มันไม่นุก
ไม่ทันแล้วล่ะ
พี่มาร์คจริงๆพี่มาร์คขโมยตึกมันก็ได้นะทุบตึกมันเอามาใช้เลย
ไม่อะ
เพราะผมทำยังไงล่ะ
ข้างหลังอะไทเดนอะ
ไอ้เหี้ยแม่งเคลี้ยงไทเดนใส่ผม
กูก็มีเว้ยไทเดนอะเอาดิ
อีหมาย ช่วยด้วยผมขึ้นต่อไม่ได้ อ้า
มันต้องมีกล่องนะเนี่ย
ไหน ตัวไหนพาไหนตัวไหนพาไทเดนใส่กู
ผมเจอกล่องแล้วเนี่ย
ไหนตัวไหนวะ ไอ้เหี้ยกูมีทุกอย่างเลยแต่กู ไม่มีโล่ ไอ้เหี้ยโรไทเดนอันหน้าจะตายจะตาย
Into the fire
เฮ้ยมีหมู่บ้านด้วย
พี่มีดาบ looting X อะ
ผมมี รองเท้าที่ enchant ทุกอย่าง
แตก
แถม enchant golden apple ด้วย
เดี๋ยว
โหสตีฟกระเด็นไปยันโลกหน้าไอ้เหี้ย
ฮะ ตึกนี้มันพูดมาจากไหนวะ
เอซิตี้อีกแล้วอ่ะ
อีกแล้วเหรอ NCT นะ
อยาก รู้ไหมทำไมมันถึงผุดมา
ทำไม
เพราะว่านั้นผมได้ลงอีกอันหนึ่งอีก Data Pack หนึ่งไปด้วย นั่นก็คือการ
ไอ้เหี้ยกูหล่อนเสียงโชคเปอร์ยี่ห้าเลยตอนนี้
ไม่พอแล้วกูได้นี่มา17อันแล้วไอ้แทงเบดอะ
ผมมี Eye of Ender อันหนึ่ง
ว้ากูลอยได้ไอ้เหี้ย
จากกล่อง
Ender Pearl เราต้องการ
ช่วย
Ender Pearl เว้ย
กูลอยได้
ผมมี Ender Pearl 5อันอะ
ช่วยด้วยกูลอยได้
เราต้องไปจัดการ นี่
ผมได้ Block of Netherite
โชเกอร์เมื่อกี้เองทำอะไรเราไว้เองตายซะเถิด เว้ยปาลงมา เรียบร้อยแตกหนึ่ง ไปเยี่ยแล้วกูโดนบล็อก
อะไรคือผมยังไม่มี pickaxe เลย
เป็ดมันรอหมดกล่องในที่ของเนี่ย
ก็ตอนนี้ผมต้องการ pickaxe Loyalty ได้นะ
เรียบร้อยแตกหนึ่ง นะครับท่านผู้ชมคลิปนี้มันก็จะแบบแปลกๆหน่อยนะคือ
speed มี
data pack อะไรวะเนี่ย แล้วตอนนี้ผมเองก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้เราเล่น Data Pack ส้นตีนอะไรกันอยู่
ไรนี่
ข้างบนมันต้องมีของดีแน่เลย เพราะงั้นเราจะขึ้นไปเอามัน
ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว
เฮ้ยไม่มี ไปดูแล้ว
<laughs> ขโมยของชาวบ้านดีกว่า
ผมใช้ blaze rod นี่แหละ เพิ่มความแสงสว่างในตัวเอง
มาตรงเกาะหน่อยมาตรงเกาะหน่อย
มาผมอยู่ข้างหลังพี่มาร์กอะ
เป็นไงครับท่านผู้ชมพวกกูแม่งเล่น Minecraft เก่งที่สุดในโลกกันได้เพชรตั้งแต่เริ่มเกม
แถมบางคนได้ในเรื่องอะไรด้วย ไอพี่มาร์กผมมีอะไรจะให้
กู สปีดหลันน้องแหน่
อะไร
ดู enchant ดิ
อุ้ย
เย็ดเค
โอ้ iron golem โคตรเท่เลย
โอ้ของมันจะเป็นโคตรเยอะ
คุณยน
มึงนะ
โอ้ emerald สองก้อน
เอาจริงๆนะผมเล่นกับนักเก็ตจนบางทีอะ netherite กับ diamond กลายเป็นสิ่งไม่มีค่าแล้วอะ
กลายเป็นสิ่งธรรมดาที่แบบเจอได้ทุกวันนะเลย
<laughs>
อย่าไปโยนใส่ตัวกูสิใช่
แต่พวกหมู่บ้านอะไรพวกนี้ยังคงเป็นของธรรมดานะ
มันไม่ใช่ดันเจียนไง
เอาละครับท่านผู้ชมขอตัด
ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็
ใช่
คอมเมนต์มาได้นะว่าอยากมี
ครับผม
Data Pack อะไรแบบนี้มาให้เล่นตลอดก็คอมเมนต์มา
เอาละท่านผู้ชมขอตัดช่วงนี้ออกนะครับเพราะผมจะไปกินข้าว เฮ้ยทำไมมันปิงจังวะ เซอร์รี่โคตรปิงอะ
อาการหนัก
กันหรอก
อยู่ไหนกันแล้วเนี่ย
ก็มันลง
อยู่ในใจ
เสมอ
อ้าว
อะไรไม่ได้วะ
มันบอกเขาดินไม่ได้
บ้านะ เป็นไปไม่ได้หรอกนะ เฮ้ยเป็ดนายบอกจะให้ด้ามในเท่าไหร่กูเนี่ย
ไม่ให้พี่มาร์คไปแล้ว
เฮ้ยอยู่ไหนกันเนี่ย TP หน่อย เฮ้ยโย่ TP หน่อย
ผมเชื่อใจคุณมาร์ค
TP หน่อย TP หน่อยเป็ด
ไม่ใช่อะไรกู
อ่า
เดี๋ยวรอเจอสตองหัวเดี๋ยวค่อยทีพี
ว้า เฮ้ยเดี๋ยวไม่ให้ซุ้มไม่เสียง ซากไข่ไว้เนี่ยอยู่ตรงนี้ด้วย มีเนื้อร่นอยู่ด้วยเอาเนื้อไปของกู
บ้านไม่หมดเหรอ
ใครทีวีใครดึงกูมาวะ ว้าวเฮ้ยว้าดิโอ ขอพิกัดก็ได้
เชอะอย่าเลย ตายที่ กูบินอยู่
เป็ดทีพีหน่อยได้ป่ะ
กูเจอสิ่งเล็กที่เรียกว่าเรือเหาะ ไอเป็ดอย่าแย่งกู
อู
โอ้ยเป็ด้โคตรโคตรแย่อะแม่งมาแย่งกูอะ
โบโอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
ผมเอา N60
โบเคนพอเทา
เอา N60 มาผมเอา N60
ไอ้ตึกนี้คือตึกอะไรวะ ไม่รู้ว่าแต่ขโมยมาก่อนก็แล้วกัน ไอ้เหี้ย อะไรวะ นี่มันแมปอะไรวะเนี่ย ท่านผู้ชมครับใครช่วยรู้ว่าแมปเนี้ยมันอยากให้ใครอยากให้ทำต่อก็กดไลค์นะครับกดไลค์เยอะๆเลย คลิปนี้ถ้าเกิดว่าการดูประมาณแบบ10ขึ้นก็ทำต่อ
ผมเจอ
นะ
ใช
แต่คนอื่นเขาอยากทำมานะก็อีกเรื่องนึง
่ แล้วพิษมันติดนานยังอะ
เร็วสิ
คลิปนี้ไม่คลิป
ทั้งนี้เวลาพิษมันก็หมดแล้วนะ
พี่มาคลิปนี้ตัดไหม
ตัด
โอเคคุณเหนื่อยอีกแล้วสินะ ไม่คือมันไม่มีอะไรให้ตัดมากอะนอกจากใส่เอฟเฟกต์อะไรพวกนี้
อ่ะตีมังกร
มา ไปรอก่อนทีพีก่อน เดี๋ยวเดินไปพร้อมกันเลย โหลเป็ด
ผมต้องทำความบ้านจำใช่เลย
โหลเป็ดทีพีก่อน
อ่าได้เลย
ฮัลโหล
ได้เลยทีวีใช่ไหม
เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยปราสาทเอ็นซิตี้แล้วกูก็ลอยได้ด้วย อันนึง เล็งให้ตรงน้ำ ว้า ไอ้เป็ด
อ้าว
เอาของไปตกที่ไหน
พิมพ์ต่อไว้ในใจเสมอ
ว้า
ไม่มีปีกเหรอ
ไม่มีอะไรท่า
ก็นึกว่ามี
ไอ้บ้า มีพูนะแต่ไม่มีอะไรท่า
อุ้ยผมแจก
ขออีไหลท่าหน่อยอู้อู้อู้ เข้าใจมากเข้าใจมากนะไอ้ระยำ
อ้าวพี่มาเจอแล้วเหรอ
พี่มาร์คอยู่ไหนเอ่ย
นึกว่า
ในใจ
นั่นไงว่าแล้ว อ๋อกูรู้ลายกูรู้แล้วว่าลายโลที่มึงทำมามึงทำยังไง
ต้องมีเกาะ
มึงไปขโมยมาจากเอซิตี้นี่เอง อ๋อได้ได้ เฮ้ย TP หน่อยเป็ดเป็ด TP หน่อย ได้โปรด
ไม่เจออะไรเป็ด
TP ฉันหน่อยเป็ด TP กูหน่อย
ได้
เมื่อก่อนนี้
เป็ดเอาพี่ขึ้นไปข้างบนดิเป็ด
มีแค่ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวลิขสิทธิ์จะเทเอา แล้วมาทำอะไรกันในนี้เนี่ย โอ้ยบล็อกทองเราจะสู้ที่คุณนี่เท่าไหร่
เป็ดเอากูขึ้นไปด้านบน ขึ้นไปแบบคนฉลาด
ไม่รอกันเลยพวกนี้
เออ
ว้ายเปลืองผู้
ไปตีมังกรดีกว่า
พี่มาร์ครอก่อน ช่วยผมก่อนตอนเนี้ย เฮ้ยนี่ไงขึ้นได้แล้วไม่
ดูขอทองเขานั่งก่อน
เป็ด
เป็ดเสกสตองโฮหน่อยได้ไหมเป็ด
เป็ดช่วยด้วย เป็ดเป็ดช่วยด้วยเป็ด เป็ด เป็ดช่วยด้วย ไอ้เป็ด ไปเดี๋ยวท่านผู้ชมครับผมโดนขัง
เก ต อาเกต แอะเงียบเงียบ
<laughs> ไม่มันเสียหรือเปล่า
ไม่รู้อะ มันเป็นใบ้เหี้ยมันเป็นโรค
เอ้ยทีวีหน่อยดิเป็ด เป็ด โอเคเข้าใจ
เฮ้ย
เฮ้ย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  กูรู้ว่าที่สูงอีเฮ้ย
โหล
อ่ะเขาอัดคลิปกันอยู่เด้อ
อะอะไร
เอาหนึ่ง
อะไรเอ้ยเจอแล้ว
อะไร ต้องหัว
ตองโฮ
โอเค
ก็ผมตั้งใจให้มันอยู่ใกล้ๆห้องสตองโฮ
นักเก็ต นักเก็ต
เปิดพีทีเฮ้ยนักเก็ตมีอะไรจะให้นักเก็ตมีอะไรจะให้เป็ดเป็ดเอาดาบกูคืนมาก่อนกูเพื่อโยนดาบใส่ตัวมึงอะเอาดาบกูคืนมาก่อน
นักเก็ต
มีวิธีบินแบบใหม่ละ
หลบหลบเอ้ยไม่เดี๋ยวพี่เปิดเองไม่เดี๋ยวพี่เปิดเอง
เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
ขอจัดของก่อน
นี่กูต้องขับดาบใหม่ใช่ไหมดีจริงๆเฮ้ยนักเก็ตนักเก็ตดูนะนักเก็ตดู
เปิด เดี๋ยวทำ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 
เออใช่ไอ้นักเก็ตมันน่าจะยังไม่ได้เตรียมตัวมาหรอก
ไป
เฮ้ย
ค้างครับผม
นะครับท่านผู้ชมเรามาถึงที่
ทำไมมันมีคนขุดไว้อ่ะ
อ๋อ
เป็ดไง
ผมลืมลบ World the End ไม่เป็นไรเส
อ๋อวัวเดิมวัวดีเอ็นไม่ได้ลบ
กมังกรก่อน
อ้าวเดี๋ยวก่อน อ้าว
เสก
มันฆ่าแล้ว
เสกเอาเสกเอา
อีเวน ไป
สวัสดีพี่เป็ด พี่เป็ดเราเรียกเขาว่าพี่เป็ดดำหรืออีกชื่อหนึ่งของเขาคือ FC นั่นเอง FC นี่ก็ FC จริงๆ
ผมบินได้ผมจะบินแบบโดยไม่ใช้พูให้ดู
เอาไม่ละ
บินแบบไม่ใช้พูเว้ยบินแบบไม่ใช้พู
เอาใส่อาร์มให้ไปแล้ว
เงี้ ยเงี้ย เงี้ย
อะไรของมันวะ ไอ้พวกนี้
FC
เพียบเลย ฟันแม่ง แตกหนึ่งแตกแตกยา เฮ้ยไม่ได้ save ช่วยด้วย
ถอยไปแล้วแกช่วยมันดิอย่าเพิ่งไปเล่น
จ้าจ้าจ้า
ไม่มีอาวุธอ่ะ
จ้า
ไม่มีอาวุธอ่ะ
จ้าจี้ช่วยด้วย
ไม่มีอาวุธอ่ะ
ไอ้ยาไอ้เดนกอนมาแล้ว
ไม่เดี๋ยวว่าเราไม่มีบล็อก
เออไปแล้ว
ขโมยบล็อกเอ็นไปข้อขโมยบล็อกที่เอ็นใช้ไปก่อนแล้วกัน
ดึน ดึนดึนดึน ดึน ดึน
ไอ้เหี้ยไม่มีบล็อกเลยมีในตัวทั้งตัวกูมีแต่เพชร
ตามนี้
ทั้งตัวกูมีแต่เพชรตอนเนี้ย
ทำไมกูทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ บินเว้ยแต่บินเล่นโง่
เฮ้ยเป็ดเอาลูกธนูให้พี่หน่อยอันหนึ่งเป็ด เดี๋ยวลูกธนูให้พี่หน่อย
ฟรีหนีตี แตกหนึ่ง
อ่า
ไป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 ไอ้เหี้ย กูจะตายเป็ด
มาไหน
เป็ดเราต้อง save
เป็ด จะลูกธนูให้พี่ยังเป็ด
ลอง save ที่นี่ ไม่งั้นเราจะตายกันหมด
ไว้หน้า
ท่านผู้ชมครับแล้วก็ว่าเป็ดมันไม่ให้เรา save นะครับเราจะตายกันหมดแน่นอน
เนี่ย
ทำตัวเป็นประโยชน์หน่อย
ใครมึงอะ
อ้วน
ใช่มึงอะ
มึงก็ดูกูดิกูบินเล่นอย่างเดียวเลยทำอะไรไม่ได้เลย บินแบบไม่ใช้พูอ่ะ
เซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟ
ใส่อาร์มใส่อาร์มขอบล็อกหน่อยสิใส่อาร์ม ใส่ อาร์ม ฮัลโหล รู้สึกว่าใส่อาร์
อันนี้มันไม่เกี่ยวกับเน็ตนะทุกคนมันเกี่ยวกับเซิร์ฟนะ
ใช่แล้วครับ
ตื่น
ใช่แล้วครับพอทุกคนก็เป็น
เน็ ตพวกเราดี 100%
อ้าว
ยกเว้นเน็ตคนเปิดเซิร์ฟอะ
ดึง
ใครจะรู้ว่ากูเปิดเซิร์ฟมันอาจจะไม่
ดึง
ping ก็ได้
ดึงดึง บินยังไงไอ้เฟี้ยว บินยังไงไอ้เฟี้ยว
หมดยังอ่ะ
หมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วใช้มือตีใช้มือตีใช้มือตี
ยังเหลือ
มือตี
โอเคหมดแล้ว
ใช้มือตี ใช้มือตี
เฮ้ย
ใช้มือตี นี่ไอ้หำ
ชิบหายแล้ว FC แม่งดักรอข้างล่าง
ตีกูใครตีกู FC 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 FC
พี่หมาช่วยด้วย FC มันดักรอพวกมึงอ่ะ
ตีมันดักกูข้างขวา
ครับพี่
ไอ้เหี้ยสะท้อนไปมันสะท้อนไม่ดีสะท้อนไม่ดี โง่
พวกมึงจะวาร์ปกันทำไมเนี้ยให้
มาดิมาด
ตีดีๆเถอะ
ิ
FC FC เต็มหลังกูเลย FC เต็มหลังกูเลย
เองรอ FC ไว้เดี๋ยวพี่จัดการไก่เป็ดเองมาก่อนอ่ะ ไม่ต้องห่วง
FC ทั้งหลายแหละ จะลองฉันลองข้างในเอง
ว้า
FC ทั้งหลายแหละกำลัง
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ลุมตืบ
ลงแล้วลงแล้ว
ช่วย
โบ
ลงแล้ว
ช่วย
ทั้งหลายแหละกำลังลุมตืบ
ช่วยช่วย
FC ทั้งหลายแหละกำลังลุมตืบ
ช่วย โอ้ thank you เข้าใจมาก
บินยังไงให้เร็ว
เข้าใจมากนะจอร์จ
เดี๋ยวพี่จัดการเองปล่อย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 
ลองด้วยลองด้วย
ยังครับผมบัง
โอ้ย เย้
ไอ้เป็ด แย่งกูเหรอแย่งกูเหรอ
อ่ะอายุหาย NC ได้เวลาตามหา NCT
ชั่ว ไอ้ชั่ว
มีคนตีกันเองแล้วนะครับยังวันนี้
ไปแล้วไปแล้ว FC FC เพียบ
FC เพียบเลยไอ้เหี้ย อย่ามาไล่ตีกู
FC เต็มหลังกูเลยเนี่ย
กลับโลกดีกว่าปะ
แล้ว
จบคลิปกันกลับโลกจบคลิป พูดปิดคลิปเลยวิน
มึงไปหา
โอเคข้
FC
อ
FC
หาวิธีวิ่งกลับโดยที่ไม่โดน
FC มาดิมาดิ
FC ไล่ตอดครับ
กูกลัว FC เหรอ
พูดเลยพูดเลยพูดปิดคลิปเลยตอนนี้เลยก็ได้
เอาครับท่านผู้ชมก็เป็นไงบ้างครับคลิปนี้แล้วก็อยากให้ทำต่อก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วยนะแล้วก็แชร์คลิปนี้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานั้นได้เล่นต่อนะครับเอาละบ๊ายบาย